โอเคครับก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดอยโรทุกท่านเลย วันนี้ก็พบกับพี่อีกแล้ว Infinity Bank นะครับพอดีวันนี้ทุกคนคือพี่อ่ะแบบ ได้ยินเสียงโทรศัพท์เข้ามาเหมือนเสียงสวรรค์นะครับแบบตึ๊ดๆๆก็เลยรับแบบเอ้ยเฮียใครโทรมาว่าพี่ท็อปโทรมา บักเอ็มร้อยเสร็จแล้ว รู้ไหมความคิดแรกกูคิดเลยกูคิดถึงบักมาลีเลย กูอยากเสิร์ฟมึงว่ะไอ้เฮียรถกูเสร็จแล้วเนี่ยกูอยากเจอเนี่ยมึงจะคนมาแล้วกูขนไปได้หมดแล้ว เนี่ยไม่ได้มีอะไรล็อก59ชัก3ชิวๆนะได้ยินเสียงปะล่ะ นี่แหละครับ เสียง เป็นเสียงที่แบบว่าเหมือนรถแบบน้ำมันจะหมดน้ำมันจะหมด แต่จริงๆไม่ได้หมดนะครับคือเขาต้องบอกว่าเขาจูนนะครับผมเพราะว่า M เนี่ยถ้าใครหลายๆคนที่เล่นเนี่ยจะรู้ว่า MSX เนี่ยเวลาเรา ทำลูกทำอะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างที่จะ รอบตัดนะครับเพราะว่ากล่องเดิมเนี่ยมันจะตัดเพราะฉะนั้นมันต้องพ่วงกล่องบางคนจะใส่ API อะไรอย่างเงี้ยอย่างลูกพี่อย่างช่างโตยก็จะใส่ API เพราะว่า ผมเนี่ยจะทำ step เนี้ยไปกินเงินมาลีก่อน แล้วเดี๋ยวได้เงินมาลีปั๊บผมจะส่งรถลงให้ช่างโตยทำอันนี้ก็พูดตรงๆก็คืออันนี้พี่ท็อปเป็นพี่ชายที่ อันนี้พูดถึงเรื่องพี่ท็อปกันเลยพี่ท็อปก็เป็นพี่ชายที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับอยู่ในกลุ่ม บิ๊กไบค์นะครับแล้วแกขับ S 1000 RR นะครับผมก็คือสนิทกันในกลุ่มจริงๆแล้วพี่ท็อปเนี่ยเขาก็เป็นเพื่อนในกลุ่มที่แบบสนิทกันมากนี่เลยครับก็เลยบอกแกว่าเอ้ยพี่ท็อปแม่งเนี่ย ผมเนี่ยอยากได้59ชัก3ว่ะแต่คือแบบถ้าผมส่งรถไปทำช่างโตยอ่ะผมจะทำ step ใหญ่เลยพี่ทำได้ไหมแกบอกว่าเอ้ยมันสบายๆอยู่แล้วเดี๋ยวพี่ทำให้ก็ได้แต่ว่าด้วยความรู้สึกที่แกไม่เคยทำแกเคยทำสูงสุดแค่59ไม่มีชักแกก็บอกว่าก็วิ่งดีนะแต่เนี้ยก็คือแกลองเลยเป็น59ชัก3ก็คือเป็นข้อเหวี่ยงเนี่ยเป็นข้อแบบยืดถาวรนะครับก็ เขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ใช้สลักอ่ะคือยืดถาวรอ่ะแล้วก็ ลูกสูบเป็นลูกสูบเบอร์59ก็ไม่รู้ว่าของอะไรเหมือนกันน่าจะ ลูกโซหรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับเดี๋ยวก็ต้องไปถามรายละเอียดแกก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกคลิปหนึ่งเลยเพราะว่าวันเนี้ย เรามาดูแกจูนเรามาดูแกแบบ run-in เครื่องว่าเอ้ยเครื่องสตาร์ทแล้วนะ นู่นนี่นั่นทำแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็ประวัติพี่ท็อปก็ไม่ได้มีอะไรมากครับหนึ่งเขาเป็นคนดีครับผมแล้วก็ติดเหล้าติดยาอยู่กับพี่ตลอดนะครับแล้วแกเป็นคนไม่โม้โอ้อวดก็อย่างที่บอกแกจะไม่ค่อยโม้หรอก นะ ก็แบบไม่ค่อยโม้อะแต่ก็ลองดูว่าจะวิ่งหรือเปล่าคือถ้ารถอ่ะผ่านมือผมได้อ่ะคือแม่งไม่พังคือร้านนั้นอ่ะจบเว้ย แต่ถ้าผ่านมือผมไม่ได้พังหรือวิ่งไม่ได้นั่นคือร้านนั้นทำไม่จบแต่ผมคิดว่า มันไม่น่ามีอะไรอ่ะป้าก็เดี๋ยวพาไปดูกันเลยดีกว่าในร้านนะครับผมก็ อยู่นี่แหละพอดีผมมาขอร้านเขานั่งแล้วไม่มีปัญญาซื้อเขากินหรอก
ไม่มีปัญญาซื้อเขากินหรอก
มาขอเขานั่งสถุนแหละเขาก็มองแรงเนาะเราก็แบบ <laughs> เสียโลโก้โอเคครับนี่ร้านพี่ท็อปมา ถึงแล้ว เอาเมื่อกี้ได้ยินเสียงเครื่องดับแล้วนี่ ดับแล้วนี่อ๋อแกกำลังนั่งจูนตอนนี้พี่ท็อปก็กำลังจูนให้อยู่นะครับก็เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับผมแต่มันเป็นการจูนเขาเรียกว่าจูนหอบใช่ไหมพี่ โอ้นี่คือใช้คอมจูนอย่างนี้เลย ป้าดูเสียงลิ้นดูด ดังแรงมากโจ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 อันนี้แรงดันน้ำมัน โอ้เนี่ย น้ำมันวิ่งพอดี คุมแรงดันน้ำมันดีมากแล้ว
นิ่ง
นิ่งแล้ว เดินหอบเป็นตะยานแล้ว นี่ก็จูนน้ำมันแต่ละเกียร์ว่า มันจะต้องอะไรยังไงเท่าไหร่รอบอะไรยังไงนี่ผมก็ดูไม่เป็นนะก็ให้พี่ท็อปเขาทำนะครับผม แต่ว่าถาม
นี่ก็มั่วมั่วเหมือนกันแหละ
มั่วเอาแล้วไม่เป็นเราก็ดำน้ำไปแหละ ก็มั่วๆกันไปเอามีน้ำอยู่ดิไฟตาดิ โอ้เกินไรวะ เอาออกได้ป่ะเนี่ย เดี๋ยวต้องไปเลือกก็ได้ โอ เคครับนี่ก็มาดูรอบกันครับผม รอบเป็นอย่างนี้เลยครับผม น้ำมันก็จะหมดโอ้ชีวิต แบตก็นิ่งๆนะครับผมนิ่งๆนี่ก็เปลี่ยนแบตใหม่ อันนี้เป็นกล่องนะเป็นกล่อง เครื่องโอ้สภาพดูเนี่ย โคตรใหญ่ มานี่แหละเนี่ยฟังเสียงท่อชัดๆเลย โคตรเอาเนาะ สุดจริง เดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นแบบไหนเนี่ย ดูฟังเสียงกันแล้วกัน เหมือนมันจะดับนะแต่มันไม่ดับ มันเหมือนมันจะดับเนี่ย ข้างหน้านี่คือตึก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 ปกติแต่ข้างหลังเนี่ยครับเฮิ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 บนะโอ้ขั้นเทพไปเลยเนี่ย ฟิวชั่นเนี่ย บอก ช่างท็อปสุดยอด โอเคครับสำหรับตอนนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับรถแต่ว่าต้องรอมัน run-in แล้วก็จูนเก็บอีกทีนึงเมื่อกี้ที่จูนข้างในก็ได้เรื่องแล้วแต่ตอนนี้คือ มันสตาร์ทยากแหละเพราะว่ามันถ้าในมีไดแล้ว
แม่
ไดมันไม่ไหวนะครับก็เลยเดี๋ยวต้องรอซื้อไดมาใส่แล้วก็นี่ก็ต้องเปลี่ยนสายคลัตช์ใหม่นะครับผม ใส่สายคลัตช์ใหม่ชิวๆนี่ ดูเป็นไงสภาพพร้อมหรือเปล่า คือตอนนี้เหลือแค่อย่างเดียวคือเหลือประกอบชุดสีข้างเข้าก็น่าจะจบแล้วเพราะว่าแล้วก็เปลี่ยนในตัวไดสตาร์ทนี้ด้วยนะครับเพราะว่าไดตอนนี้มันไม่ไหวอย่างที่ว่าแหละมันหนักนะครับผมก็ไม่ได้เสียว่าอะไรอยู่แล้วนี่เป็นไงรอบนี้ชัดเจนเนาะโอเคครับก็เมื่อกี้พี่ไปลองมาแล้วแต่ยังไม่ทุกคนดู ช่างท็อปจะใส่เฟืองท้ายเบอร์อะไรครับเนี่ย
เพื่อนให้บ้าอยู่เจอ
สเตอร์หลัง <laughs> สเตอร์หลังเบอร์อะไรนี่
เอ็มน่าจะ32
32ถ้าเป็นลูก 59ชัก3เนี่ย32น่าจะโอเค
32 เอ็มเคยไล่เบอร์เล็กเรามัน รถมันไม่วิ่ง
ตื้อเป็นปะ โอ้
ว่าอัตราเฟืองเกียร์มันไม่เหมือนรุ่นอื่น
เฟืองเกียร์มันดีกว่า
ใช่ครับ
โอ้เอาง่ายๆคือ
มันไม่ใช่มันดีหรอกมันอัตราทดเกียร์เอ็มเล็ก
คล้ายๆเกียร์มันยาว
เดิมๆมันเป็นล้อ12ไง
โอ
ล้อเล็กมันจะไม่เหมือนพวกไอ้ปลาวานพวก
้ บัดนี้พอมาเรามาใส่ล้อ17ปั๊บกลายเป็นยาวกว่าเดิมไปเลยทีนี้
ใช่ อัตราทดมันไม่เหมือนกัน
โอ้ประมาณนั้น
ก็ต้องเปลี่ยน
อ๋อแล้ว
มันก็ต้องไล่ใหม่จูนที่เลยครับ
เข้าใจแล้วครับเท่ากับว่าตอนนี้เหลือแค่เปลี่ยนสเตอร์ เสร็จปั๊บก็จูน
กับจูนเก็บรายละเอียดใหม่
แล้วก็เปลี่ยนไดสตาร์
ใช่ครับไดสตาร์ทเพราะไดสตาร์ทรุ่นนี้มันสตาร์ทไม่ได้
ทไม่ไหว ได้ไปเอาไปทำอยู่บ้านนอกแหละดูแล้วอ่ะ อยู่นี่ตำรวจขี่ผ่านไปผ่านมาเหมือนของเล่นเลย
ฝาเยอะ
โอ้เมื่อกี้ผมเอาออกไปลองชี้หน้าผมเนาะ ผมหันไปมองหน้าเลยชี้ทำไมเนาะผมไม่กลัวเนาะ บ้านผมอยู่นี่เนาะ
เอาดิ
แต่ว่าเราก็รถเราก็ผิดกฎหมายแหละเสียงดังแต่ก็แบบว่าเราไม่ได้ยกล้อเราก็ขี่แบบลองเฉยๆแบบขับเบาๆเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่ามันก็ผิดกฎหมายเลยท่อดังก็เดี๋ยวต้องเอาจริงๆไม่แนะนำให้ไม่สนับสนุนให้เอามาขับบนท้องถนนหลวงนะครับก็คือจริงๆเราจะทำไปที่สนามนั่นแหละก็ให้พี่ท็อปเป็นคนจัดการให้แต่ว่าตอนนี้ก็รอแค่ว่าให้รถสมบูรณ์จูน เหลือแค่จูนเปลี่ยนสเตอร์เปลี่ยนทำให้มันสตาร์ทง่ายขับลื่นนะเนาะพูดตรงๆก็เดี๋ยวเอาไปลองกันเลยใครที่แบบว่าคิดว่าเก่าๆก็เจอได้หมดไม่ได้หวั่นไม่ได้วายอยู่แล้วแต่ว่าตำรวจแถวนี้ก็เบาๆหน่อยนะครับผม ไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้หรอกบางทีแบบกูสตาร์ทเครื่องแม่งขี่ผ่านเลยอย่างนี้ไม่ใช่โอ้โหแบบมันจ้องยาวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละก็ขอบคุณ ช่างท็อปมากนี่ บักลามเนี่ย เดี๋ยวไหนจะมาขอยืมไปขี่สักวันหน่อย
จัดไปเลย
ซ่อมอันนี้รถผู้ใดเนี่ย
รู้ป่า
เอาคือเท่แท้ รถน้อยเนี่ย ทำทุกรุ่นเลยจริงๆนี่รถเนี่ยบางถาม
รุ่นครับ
ทำหมด
ตั้งแต่สูบเดียวยันสี่สูบครับ
สูบเอาสี่สูบก็ทำเหรอ
ทำครับ
อ่ะสมมติว่ามีลูกค้า ที่เป็นสี่สูบ เฟืองเกียร์มีปัญหาทำไหม
ทำครับแต่ว่า
เครื่องพังทำไหม
ทำเหมือนกันครับแต่ว่าจะใช้เวลานิดนึงขนาดรถเล็กยังแค่นี้เลย
อ๋อ ขนาดรถเล็กยังขนาดนี้รถใหญ่จะขนาดไหนแต่ว่าคือง่ายๆทำได้หมด
ใช่ครับ
ที่เป็นสองล้อ
ใช่ครับ
ต้องบอกเลยก็นี่เห็นไหมเขาก็มีตั้งแต่ M slash ดีมอะไรเนี่ยก็คือเอาง่ายๆส่วนใหญ่เน้นงานเครื่องวะ
ใช่ครับ
ผมเห็นพี่ท็อปมีแต่งานเครื่องไม่ค่อยโพสต์ซุ่มเนี่ย
ในงานเครื่องซุ่มไม่ได้ซุ่มหรอกมันงานเยอะแล้วยังไงล่ะ งานเยอะแล้วไม่ค่อยได้
ไม่มีเวลาโพสต์ต้องพูดอย่างนี้งานเยอะวันๆทำแต่นี่
ถ้าช่วงไหนโพสต์บ่อยๆช่วงนั้นแหละไม่มีงาน
<laughs> ช่วงไหนโพสต์บ่อยนี่ไม่มีงาน แต่ถ้าช่วงไหนออกทริปนี่ไม่ใช่ไม่มีงานนะคืออยากไปนี่ปิดร้านหนีลูกค้าเนี่ย อันนี้เรื่องจริงคือแบบช่างอินดี้จริงๆแต่ไม่ได้อินดี้เหมือนที่ชลบุรีหรอกนะที่เป็นข่าวอะแต่นี่ก็คือแบบสบายๆก็คือแกจัดให้เราแล้วเดี๋ยวรอดูผลงานของพี่ท็อปว่าจะวิ่งยังไงในสนามก็บอกเลยว่าบักเอ็มร้อยมัน number one อยู่แล้ว แล้วก็ใครที่อยากมาทำรถแบบทั่วไปก็มาทำได้ก็ดีมทั่วไป M slash ทั่วไปอยากทำได้หมดแล้วก็ไอ้พวกบิ๊กไบค์นี่ชอบถามผมว่า ผมจะ service ถ่ายน้ำมันเครื่องได้ที่ไหนมั่งครับ ที่นี่ก็ทำได้นี่
มีครับ
มีหมด ทุกอย่าง
น้ำมันเครื่องมีกองมีครับ
อย่างสมมติว่าพี่ผมขับ650ผมอยากได้เบรก
ได้ครับมี
สั่งได้หมด
ได้
ทำได้หมดเพราะว่ารถแกก็ใส่แต่ก่อนแกขับ650มาต้องบอกว่า ก่อนที่พี่จะมาเป็นทุกวันนี้เนี่ยก่อนที่จะมีบักจุกก็ขับ650ก็เพราะพวกแกนี่แหละ ยืมรถแกขับก่อนนั่นแหละก็เลยบอกว่า มันสนุกเนาะ
เออ
คิดถึงวันนั้น พี่ออฟกับพี่ท็อปเนี่ยแหละบอกว่าเอารถไปขับดูก็เลยไปขับก็เลยไปซื้อมาจนมีทุกวันนี้แหละก็ขอบคุณพี่ท็อปเป็นรอบที่28 ล้านนะครับผมก็ขอบคุณจริงๆพี่ท็อปก็เดี๋ยวยังไงไว้ให้น้องๆ FC ดูผลงานคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณช่างท็อปมากครับผมขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยครับและอย่าลืมกดกระดิ่งรับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับว้าว